อีกตอนหนึ่งนะครับ เรื่องของเฉินจื้อ ล่าสุดนี่มีวงในวงตระกูลรอบๆเฉินจื้อนั้นกลายเป็นข่าวใหญ่ เพราะว่า สื่อบลูมเบิร์กเนี่ยไปเจาะที่สิงคโปร์ และบอกว่า ในตระกูลของเขาเองก็มีการขโมย เงินซึ่งกันและกัน ปรากฏว่าเรื่องนี้ เมื่อปี 2021 เมื่อประมาณ 4 ปีก่อน เฉินจื้อเนี่ยที่ถูกทางรัฐบาลสหรัฐกล่าวหาว่า เป็นหนึ่งในสแกมเมอร์ตัวหลักตัวใหญ่ และถูกยึดคริปโตไปตั้ง 15,000 ล้านเหรียญเป็นเงินไทย 450,000 ล้านบาท และถูกยึดอีกหลายๆจุด ทั้งเกาหลีใต้ทั้งอังกฤษทั้งสิงคโปร์ทั้ง ไต้หวันฮ่องกง ปรากฏว่าบลูมเบิร์กไปเจอครับว่า staff เองใน ออฟฟิศของ เฉินจื้อในสิงคโปร์เนี่ย ก็ แอบขโมยเงินครับแอบขโมยเงิน ของ เฉินจื้อออกไป ซับซ้อนยิ่งนัก บอกว่าขณะนี้เฉินจื้อเนี่ย กำลังถูกตามไล่ล่าสิงคโปร์เขาก็ยืนยันนะครับว่าเขายึดทรัพย์ได้ ข่าวที่ออกมา สิงคโปร์เขา จัดการไปอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เริ่มจากการ ยึดเงิน ยึดทรัพย์ อายัด ประเทศที่ยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากก็คือประเทศไทยครับ สหรัฐเขายึดไปแล้ว ตั้งข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินด้วย ก็คือ อังกฤษตามมาอายัดทรัพย์คฤหาสน์ใหญ่12 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกัน ฮ่องกงก็อายัด354 ล้านเหรียญ สิงคโปร์ เขายืนยันเลยนะว่าเขาเจอหลักฐานค่อนข้างที่จะ หนัก และทำให้เห็นว่า เรื่องนี้ ถ้าหากไทยเราขอข้อมูลไปก็ไม่น่าจะยุ่งยากเกินไป แต่เราขอแล้วหรือยังวันนี้นายกรัฐมนตรี อนุทินไปเยี่ยมเยือนสิงคโปร์เป็นทางการนะครับน่าจะได้ข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าสิงคโปร์เพิ่งยึดทรัพย์150 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เท่ากับเป็นเงินไทยประมาณ 2,730 ล้านบาท และยังทั้งอายัดบัญชีธนาคารเงินสดเรือยอชต์ด้วยครับ แล้วก็รถอีก 11 คันนะ ที่สิงคโปร์ เขาทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่ของเราดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถจะแสดงความจริงจังและจริงใจในการให้เห็นว่าเราเอาจริงขนาดไหนอย่างไร แต่ที่บลูมเบิร์กไปเจาะเนี่ยน่าสนใจ ผมอยากให้ฟังที่อาจารย์เอเข้าไปพบ เขาไปสำรวจเรื่องนี้จากรายงานของบลูมเบิร์กว่าเอ๊ะใครในแวดวงใกล้ตัวของเฉินจื้อโกงเฉินจื้อด้วยนะเฉินจื้อไปโกงคนอื่นเนี่ย ขณะเดียวกันในแวดวงภายในคนรอบๆตัวก็โกง เฉินจื้อแล้วก็บลูมเบิร์กเขาก็ไปเจาะครับก็ไปเจาะในสถานการณ์ภายในเลยเขาบอกว่าโอ้โห มุมมืดนี่มันยุ่งยากวุ่นวาย พอสมควร ทำให้เกิดสถานการณ์ที่ ซับซ้อนซ่อนเงื่อน แต่ว่าประเทศไทยเราดูเหมือนจะไม่ให้ความสนใจในเรื่องนี้เพียงพอ มันจึงกลายเป็นคำถามใหญ่เลยครับว่าทำไมเราไม่สามารถจะทำได้ เช่นนี้ความหมายมันคืออะไร อาจารย์เอไปสำรวจจากรายงานของบลูมเบิร์กข้อนี้ครับว่าตัวเฉินจื้อนั้นขโมยจากเหยื่อ scam ใช่ไหมเป็นโอ้โหพันพันล้านเหรียญเลยแต่ว่า มีเจ้าหน้าที่ภายในเอง ของเฉินจื้อก็แอบดูดเงินจากเฉินจื้อไปเหมือนกัน ฉะนั้นอย่านึกนะว่าคุณไปโกงเงินคนอื่นแล้วคุณจะปลอดภัยคุณก็อยู่ในฐานะที่อาจจะโดนเหมือนกันได้เรื่องนี้ยิ่งกว่าหนังอีกนะครับตัวเฉินจื้อก็กลายเป็น ตัวละครหลักใน ข่าวร้ายที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ กรณีเฉินจื้อร้ายแรงหนักหน่วงยังไง ต้องไปฟังอาจารย์เอที่ไปเช็คข้อมูลเหล่านี้มาตั้งแต่เช้าวันนี้ครับอาจารย์เอครับ
จากเครื่องถ่ายเอกสารที่เสียแค่เครื่องเดียว ไปสู่การเปิดโปงองค์กรอาชญากรรมที่สะเทือนไปทั่วโลก นี่คือเรื่องราวสุดอื้อฉาวในสิงคโปร์ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ จากเอกสารคดีและรายงานต่างๆ ครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ จุดเริ่มต้นมันไม่ได้มาจากการหักหลังในห้องประชุมใหญ่โตอะไรเลย แต่มาจากปัญหาที่เบสิกสุดๆ ในออฟฟิศก็แค่เครื่องถ่ายเอกสารมันดันมาเจ๊งนะสิครับ คำถามก็คือ แค่ปัญหาทางเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้เนี่ยนะ มันจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ลากไส้องค์กรอาชญากรรมระดับโลกออกมาได้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เรื่องของเราเนี่ยย้อนกลับไปในปี 2021 ครับ ที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ เป็นออฟฟิศที่เขาเรียกว่า Family Office ของนักธุรกิจคนหนึ่งชื่อว่าเฉินจื้อ ก็คือเป็นบริษัทที่ตั้งมาเพื่อดูแลความมั่งคั่งมหาศาลของเขาโดยเฉพาะเลย และที่นี่เองครับที่ความผิดปกติเล็กๆ มันเริ่มก่อตัวขึ้น ไทม์ไลน์นี้จะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่พนักงานแค่เชื่อมต่อเครื่องถ่ายเอกสารไม่ได้ ผ่านไปไม่กี่วัน อ้าว บัตรเข้าออกออฟฟิศของทุกคนถูกบล็อกหมดเลย แต่พอได้กลับเข้ามาเท่านั้นแหละครับ เจอแจ็คพอตเลยครับ เงินกว่า 5.84 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หายเกลี้ยงไปจากบัญชีบริษัท พอเงินหายไปเยอะขนาดนี้ เรื่องก็ต้องถึงศาลอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่านะ ฉากแรกของเรื่องนี้เนี่ย มันดูเหมือนคดีผู้บริหารยักยอกทรัพย์ทั่ว ๆ ไป แบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเลย ในเอกสารฟ้องเนี่ยนะ ทางฝั่งของเฉินจื้อก็ชี้เป้าไปเลย ว่าคนทำคืออดีตผู้บริหารเดวิดวอง บอกว่าเขายักยอกเงินทั้งหมดไป วองซึ่งเคยเป็นกรรมการคนเดียวของบริษัทก็ถูกปลดทันที ภาพที่ออกมาตอนแรกเนี่ย โอ้โห เฉินจื้อคือผู้เสียหายเต็มๆเลยครับ แต่พอสู้คดีกันไปมาในศาลเนี่ยแหละครับ เอกสารต่างๆ ที่งัดออกมาโชว์กัน มันค่อยๆ เผยภาพอีกด้านหนึ่งออกมา เป็นภาพที่แบบคนละเรื่องกับที่เห็นตอนแรกเลย มันคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังออฟฟิศแห่งนี้
ครับ
คือภาพที่เห็นเนี่ยมันต่างกันสุดขั้วเลยครับ ด้านหนึ่งก็คืองานออฟฟิศที่ดูธรรมดาธรรมดา ยื่นภาษี ตรวจบัญชี จัดการเรื่องย้ายออฟฟิศ แต่อีกด้านหนึ่งนี่สิครับ โอ้โห ชีวิตหรูหราแบบหลุดโลกไปเลย ทั้งรถเมบัค นาฬิการิชาร์ดมิล ไปจนถึงคอนโดสุดหรูที่ทำเป็นคลับเฮาส์ส่วนตัวไปเลย แล้วดูนี่สิครับ อันนี้ชัดเลย เป็นอีเมลจากเดวิดหว่องเองเลยนะ พูดถึงการขนวิสกี้หนักเกือบ 400 กิโล จากเจนีวามาสิงคโปร์ด้วยเครื่องบิน แล้วก็รายงานผลว่าทุกอย่างยอดเยี่ยม คือมันโชว์ให้เห็นเลยว่าสเกลความรวยของคนกลุ่มนี้ มันไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วก็จากความหรูหราที่ไม่ธรรมดานี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันกำลังจะพลิก พลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากคดียักยอกทรัพย์ธรรมดาธรรมดากำลังจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ และซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ แล้วตกลง เฉินจื้อ คนที่บอกว่าเป็นเหยื่อมาตลอดเนี่ย ตัวตนจริง ๆ ของเขาคือใครกันแน่ และนี่แหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย คือในขณะที่ศาลสิงคโปร์มองว่าเฉินจื้อคือเหยื่อ
เราคิดว่าจะเสร็จบ่ายสาม
แต่ในสายตาของทางการสหรัฐเนี่ยนะ
มันติดขัดกันหนักมากก็เพิ่งเสร็จประมาณทุ่มกว่าเนี่ย
คนนี้แหละ คือตัวบงการของจริง
แล้วกำลังเก็บเอกสารส่งท้ายกันอยู่นะครับ
ทางการสหรัฐกล่าวหาเลยว่า เฉินจือคือเบื้องหลังของอาณาจักรอาชญากรรมที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ขบวนการแบล็กเมลทางเพศ และที่ร้ายที่สุดเลยนะ คือสิ่งที่เรียกว่า Pig Butchering Scam คือมันเป็นขบวนการที่แบบมิจฉาชีพจะมาตีสนิทออนไลน์กับเหยื่อก่อน เลี้ยงดูปูเสื่อเหมือนขุนหมูเลย พอเหยื่อตายใจปุ๊บ ก็หลอกให้ลงทุนนู่นนี่นั่นในสินทรัพย์ดิจิทัลปลอมๆ จนหมดตัว ซึ่งสร้างความเสียหายไปทั่วโลกเลยครับ และพอหน้ากากถูกเปิดออกมาเท่านั้นแหละครับ ผลที่ตามมาก็คือเร็วและแรงมาก อาณาจักรที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งของเฉินเนี่ย เริ่มพังครืนลงมาเลย โหทางการเขาทำงานกันเร็วมากครับ มีการยึดทรัพย์สินไปมูลค่ารวมๆเนี่ยกว่า 150 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์เลยนะ มีคนที่เกี่ยวข้อง 18 คนโดนสหรัฐคว่ำบาตรแล้วก็ยังมียึดรถหรูไปอีก 11 คัน คือมันแสดงให้เห็นสเกลของเครือข่ายนี้ได้ดีเลย
แล้วไม่ใช่แค่ยึดทรัพย์นะ ทางการสิงคโปร์เองก็เอาด้วย เขาไปยกเลิกสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่เคยให้ไว้กับ Family Office ของเฉิน คือมันเหมือนกับการไปตัดท่อน้ำเลี้ยงเลยครับ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า สิงคโปร์จะไม่ยอมเป็นที่ให้ใครมาฟอกเงินอีกแล้ว
เอาละครับ ทีนี้เราจะย้อนกลับมาดูบทสรุปของตัวละครหลักสองคนในเรื่องนี้กัน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นตอนจบที่พลิกล็อกแล้วก็ย้อนแย้งสุด
และนี่คือบทสรุปที่แบบพีคในพีคเลยครับ เดวิดวอง คนที่ตอนแรกเป็นผู้ถูกกล่าวหา สุดท้ายกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ส่วนเฉินจื้อ คนที่ตอนแรกเป็นเหยื่อ ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาที่ถูกคว่ำบาตรไปทั่วโลก แล้วก็หายตัวไปเลย ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ไหน
ๆ เรื่องทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกการเงินที่มันซับซ้อนขนาดนี้ แล้วก็เต็มไปด้วยความลับเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือเหยื่อ ใครคือผู้ร้ายตัวจริง แล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่า เรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ มันจะเริ่มต้นมาจากแค่เครื่องถ่ายเอกสารเสียเครื่องเดียว
เชอเป็นไปได้ไหม ว่าเครื่องถ่ายเอกสารเสีย เครื่องเดียวกลายเป็นเรื่องอื้อฉาว เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากปัญหาเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆใช่ไหมครับ ที่สำนักงานของเฉินจื้อที่สิงคโปร์เช่น เครื่องถ่ายเอกสารใช้งานไม่ได้ บัตรผ่านประตูถูกระงับ แต่ว่าไม่ช้าไม่นานปัญหานี้ก็ถูกเปิดโปง และตกใจมากว่าเงินหลายล้านเหรียญหายไปจากบัญชีธนาคาร ฉะนั้นบอกว่ามีบทนักแสดงตัวละครหลักสามคนที่เป็นหัวใจคดีที่ซับซ้อนนี้เลยครับ อันที่หนึ่งคือภาพรวมตัวละครหลัก ก็มีใครคน แล้วก็มีบทแล้วก็มีสถานะสุดท้าย ก็มีใครล่ะ เฉินจื้อไงมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งชื่อ Family Office และผู้ที่อ้างว่าเป็นเหยื่อถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐถูกยึดทรัพย์ในสิงคโปร์ทุกวันนี้ไม่อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหน ตัวละครอีกคนหนึ่งชื่อเดวิดวอง เป็นผู้อำนวยการที่รับหน้าที่ก่อตั้งและบริหาร Family Office ให้กับเฉินจื้อนะ เจ้าเดวิดวองเนี่ย ปรากฏว่าถูกฟ้องร้องถูกตัดสินให้ชดใช้ค่าเสียหาย 12 ล้าน เหรียญสิงคโปร์แล้วก็ยื่นขอล้มละลาย ตัวละครที่ 3 คาเรนเฉินคาเรนเฉินที่เป็นหัวหน้าทีมสอบบัญชี auditor เนี่ยนะที่ค้นพบความผิดปกติทางการเงิน ถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐ พร้อมกับเฉินจื้อด้วยนี่ฉะนั้นเราดูประวัติตัวละคร แต่ละคนเฉินจื้อมหาเศรษฐีผู้ลึกลับ ตัวตนสองด้านของเฉินจื้อเขาบอกว่าเหมือนกับคนเดียวกันเนี่ยมีตัวตนสองแบบ ในสิงคโปร์เฉินจื้อนำเสนอตัวเอง present ตัวเองในฐานะเหยื่อที่ถูกยักยอกเงิน แต่ภาพลักษณ์นี้กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับข้อกล่าวหาจากอเมริกาและอังกฤษ ที่ระบุว่าเขาคือผู้บงการอาชญากรรมระดับโลกที่สร้างอาณาจักรธุรกิจการค้าทาสแบล็กเมลทางเพศ กระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋น บทบาทในสิงคโปร์ของเขาเป็นยังไง เพราะว่าสิงคโปร์เขาเช็คเรื่องนี้ละเอียดมาก เขาบอกเลยเขาจะไม่ยอมให้สิงคโปร์กลายเป็นที่ใครจะมาฟอกเงินได้ บอกว่าบทบาทสิงคโปร์เนี่ยเป้าหมายของเขาคือ ในฐานะที่เขาร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ยเขาต้องการขยายลงทุนในสิงคโปร์มีเป้าหมายเพื่อจะขอเป็นผู้มีสถานะผู้พำนักถาวร ต้องการแปลงสัญชาติ ต้องการมีเขาเรียก permanent residency ใบอนุญาตอยู่ทำงานตลอด แล้วเขามีความมั่งคั่งยังไงไลฟ์สไตล์ยังไง โอ้โห วิถีชีวิตที่หรูหราสุดๆ ใช้เงินเกือบ 40 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ไปทำอะไรครับ ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ระดับหรู เป็นเจ้าของรถยนต์โตโยต้าเอลพาร์ดแล้วก็ Mercedes Maybach หลายคัน ยังมีความชื่นชอบใบชาจีนราคาแพง ใบชาอัดแผ่นบางก้อนมีราคาสูงถึง 100,000 เหรียญสหรัฐ ก้อนเดียวนะชาเนี่ยสงสัยจะเป็นชาที่โด่งดังมาก มันจะบีบมาเป็นแผ่นๆเป็นก้อนๆไงครับผูเอออย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันก็ไม่น่าจะแพงถึงขนาดแสนเหรียญต่อก้อนหนึ่งนะแสนเหรียญนี่มันเท่าไหร่อ่ะ มัน3-4 ล้านบาทเลยเหรอ และเขาใส่นาฬิกาอะไรริชาร์ดมิลปาเต้ฟิลิปส์อยู่เสมอนี่ ถ้าเราเห็นนักการเมืองไทยคนไหนชอบโชว์ใส่นาฬิกาหรูนี่ เราตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยนะว่ามีไลฟ์สไตล์แบบเดียวกันกับเหล่าบรรดาพวกฟอกเงินทั้งหลาย และปรากฏว่าเขาก็มีสิทธิประโยชน์จากสิงคโปร์ คือเขาประสบความสำเร็จมากนะในการขอสิทธิประโยชน์เว้นภาษีจากหน่วยงานกำกับดูแลสิงคโปร์ และบริษัทนี้แหละ Family Office ที่ให้เดวิดวองบริหารนี่แหละ ก็ได้มีสิทธิพิเศษ ปรากฏว่าจุดจบของเขาคืออะไร จุดล่มสลายของเขาคืออะไร เพราะว่าคุณจะอยู่ในมุมมืดตลอดเวลา แล้วคุณก็เสแสร้งแกล้งสร้างภาพอีกแบบหนึ่งขณะที่หลังบ้านคุณ เป็นอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันไม่สามารถปกปิดไปได้ตลอด โดยเฉพาะในสิงคโปร์ที่รัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐเขาไม่ได้มีปัญหาคอร์รัปชันหนักหน่วงเหมือนของประเทศไทยเนี่ยเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถเล็ดรอดสายตาของกลุ่มที่ตรวจสอบได้เลย ฉะนั้นจุดจบของเฉินจื้อคือท้ายที่สุดก็ต้องเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงจากการถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐและทรัพย์สินมูลค่ากว่า 150 ล้านเหรียญสหรัฐในของสิงคโปร์นะครับ 150 ล้านเหรียญสิงคโปร์ในสิงคโปร์แล้วถูกยึดเรือยอชต์รถยนต์ 11 คัน ทางการสิงคโปร์ยึดเอาไว้ ส่วนตัวละครเดวิดวองนี่สิ เดวิดวองนี่เป็นสถาปนิกนะทำงานให้กับเฉินจื้อนะแล้วกำลังถูกกล่าวหา เพราะว่าเดวิดวองเนี่ยเขาเป็นคนสร้างบริษัท The Family Office เดวิดวองเป็นคนสิงคโปร์นะ ว่าจ้างในช่วงกลางปี 2017 ให้เข้ามาทำหน้าที่สำคัญในการก่อตั้ง Family Office ของเฉินจื้อ ภายใต้ชื่อบริษัทนี้ DW Capital Holdings มีบริษัทเรือธงชื่อ CMFO PTE อ้างว่าบริษัทนี้ทำอะไรบริการนักลงทุนกลุ่มครอบครัวถึงเรียกว่า Family Office ลงทุนบริการนักลงทุนกลุ่มครอบครัวที่มีความมั่งคั่งสูงจากเอเชีย และมีอำนาจในการบริหารเต็มที่ในฐานะกรรมการแต่เพียงผู้เดียวเลยนะเดวิดวองเนี่ยทำไมเฉินจื้อจึงไว้ใจขนาดนี้แสดงว่าเขาต้องมีอะไรพิเศษแน่เขาตั้งให้เดวิดวองเป็นกรรมการแต่เพียงผู้เดียวตรงนั้นเขาเรียก sole director และได้รับหนังสือมอบอำนาจ power of attorney แปลว่ามีใบรับรองอำนาจเลยนะคุณทำแทนผู้ถือหุ้นทั้งหมดได้แทนกรรมการทั้งบริษัทได้เลยนะรวมถึงเป็นผู้ที่มีอำนาจลงนามในบัญชีธนาคารหลายแห่งด้วยไว้ใจขนาดนี้นี่วันดีคืนดีมันก็ต้องมีเรื่องแหละปรากฏว่าโครงสร้างบริษัทอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดความเสี่ยงอย่างสูง แล้วก็เกิดขาดการควบคุมภายในก็แน่นอนมันเป็นช่องโหว่สำคัญที่เอื้อต่อการฉ้อโกงเพราะว่าท้ายที่สุดในตอนหลังเนี่ยเฉินจื้อก็กล่าวหาเดวิดวองว่าโกงเขานี่ก็ action นี่มันเกิดเรื่องคืออะไรการจัดตั้งประสบความสำเร็จในการตั้ง Family Office ขอสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับเฉินได้สำเร็จเดวิดวองนี่นะก็บอกผมช่วยนะผมช่วยเฉินจื้อเนี่ยขอได้ สิทธิพิเศษทางภาษีกับรัฐบาลสิงคโปร์ และมีข้อกล่าวหาอะไร คำฟ้องของเฉินจื้อฟ้องเดวิดวองบอกว่ายักยอกเงินกว่า 5.84 ล้านเหรียญสิงคโปร์จากบัญชีธนาคาร OCBC และยังไงมีพฤติกรรมน่าสงสัยยังไง ระหว่างการตรวจสอบเขาอ้างว่าลาป่วย ติดต่อไม่ได้ พยายามโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตัวเอง ตรวจพบแล้วก็ระงับโดยแบงก์ UOB เคเฮียนแปลว่าเฉินจื้อไว้ใจขนาดเต็มที่ 100% ก็ถูกโกง และผลทางกฎหมายเป็นยังไงล่ะศาลที่สิงคโปร์ก็มีคำพิพากษา สั่งให้เขาต้องรับผิดชอบค่าเสียหาย 12 ล้านเหรียญสิงคโปร์และต่อมาเจ้าตัวก็ยื่นล้มละลาย ปรากฏว่าตัวละครตัวที่ 3 คาเรนเฉินซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบ auditor เนี่ยซึ่งเป็นคนเขาเรียกพลิกเกม เธอเป็นคนตรวจสอบพลิกเกมยังไง บอกว่าเธอเป็น auditor คาเรนเฉินซิ่วหลิง คือหัวหน้าทีมตรวจสอบบัญชีที่ได้รับมอบหมายให้เข้าไปจัดระเบียบและรวบรวมการดำเนินงานทั้งหมดของเฉินจื้อ ปรากฏว่าเจออะไรครับ เจอหลักฐานสำคัญ ได้เห็นว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลที่ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น เช่นหนึ่งธุรกรรมที่น่าสงสัย คาเรนบอกว่าเธอพบธุรกรรมที่อาจจะเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน ธุรกรรมหมุนเวียน เขาใช้คำว่า potential self dealing คือทำกิจกรรมวกไปวนมาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเอง หรือ circular transaction ให้มีธุรกรรมที่หมุนไปหมุนมาแต่หมุนกลับมาได้ประโยชน์กับตัวเอง บริษัทบางแห่งภายใต้การควบคุมเดียวกัน มีการจ่ายค่าธรรมเนียมการบริหาร management fee ให้กันและกันโดยไม่มีเหตุผลทางเศรษฐกิจที่ชัดเจน นี่ก็คือการสร้างบัญชีผีนั่นแหละ ทั้งหมดนี้ชัดเจน แล้วเจออะไรอีกเจอสภาพออฟฟิศที่ผิดปกติเธอสังเกตเห็นว่าสำนักงานรกไปด้วยกล่องและเศษขยะ ที่น่าประหลาดใจคือมีลังเหล้าด้วยนะเหล้าจินนะซึ่งเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ราคาไม่แพงจากโปแลนด์นับไม่ถ้วน ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของ Family Office ระดับสูง ข้อนี้สร้างความสงสัยคลางแคลงขึ้นมาทันที เฮ้ยทำไมมันมีเหล้าถูกๆเนี่ยจากโปแลนด์เนี่ยมาวางเป็นลังเหล้าเต็มๆแสดงว่านี่มันมีลูกค้าหรือมีกิจกรรมที่ผิดปกติแล้ว แล้วก็ยังเจออะไรอีกโอนเงินครับ โอนเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต unauthorized transfers เพราะตรวจสอบใบแจ้งยอดบัญชีธนาคาร รายเดือนเลยเนี่ย คาเรน auditor ก็พบว่าเงินหลาย ล้านเหรียญถูกโอนไปยังบริษัทที่มีชื่อคล้ายกับบริษัทส่วนตัวของเดวิดวอง โดยที่เฉินจื้อบอกไม่เคยรับรู้ อ่ะแล้วจะไงสองคนนี้เจอปะทะกันไหม ปรากฏว่าเกิดความตึงเครียดมาถึงจุดแตกหัก เมื่อเดวิดวองอธิบายว่าบริษัทบางแห่งและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดเป็นโครงการส่วนตัว ไอ้เครื่องดื่มที่เห็นเกะกะมีลังเหล้า โปแลนด์ถูกๆเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาห้ามแตะต้อง แล้วอ้างว่า มี การปะทะกันระหว่างเดวิดวองกับคาเรนคือพูดง่ายๆคนตรวจบัญชีกับผู้บริหารที่เข้าข่ายต้องสงสัย เรียกว่าปะทะกันอย่างแรงทั้ง เผชิญหน้าทั้งมีอีเมลใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเพื่อเน้น ย้ำคำสั่งของเธอปรากฏว่าคาเรนก็ยังแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งเมื่อพบว่าบัตรผ่านประตูของพนักงานถูกระงับ และบอกว่าสถานการณ์นี้ ไร้สาระสิ้นดี ทะเลาะกันหนักครับ ฉะนั้นลำดับเหตุการณ์ของความขัดแย้งก็คือจากการตรวจสอบสู่การฟ้องร้องนะตรวจสอบแล้วไปเจอหลักฐานและฟ้องร้องเนี่ยหนึ่งตรวจสอบเริ่มเดือนพฤษภา 2021 ทีมตรวจสอบของคาเรนเฉินเริ่มร้องขอเอกสารสำคัญเพื่อจัดระเบียบดำเนินการของบริษัท Family Office ที่เดวิดวองบริหาร ต่อมาสงสัยมากขึ้นมีข้อสงสัยปลายเดือนมิถุนาคาเรนเริ่มตั้งคำถามเจาะจงลงมากขึ้นหลังจากพบการชำระเงินที่น่าสงสัยเพราะว่าเดวิดวองติดต่อได้ยากขึ้นเรื่อยๆเวลาเราต้องการติดต่อใครแล้วเขาไม่รับสายหรือเขา ไม่ปรากฏตัวบ่อยๆเนี่ยทั้งๆที่เขาควรจะตอบเนี่ยแสดงว่ามีอะไร พิรุธแหละ ต่อมาการเผชิญหน้าและคำสั่งจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเดวิดวองอ้างว่าบริษัทบางแห่งและเหล้าจินที่เป็นโครงการส่วนตัวเนี่ย ทำให้ auditor คือคาเรนส่งอีเมลตัวพิมพ์ใหญ่ที่ ดุดันมากเพื่อนัดประชุมสั่งห้ามเคลื่อนย้ายทรัพย์สินทุกอย่างอันนี้เอาละ auditor ลุยละ ต่อมาก็ปิดกั้นการเข้าถึง ปรากฏว่าวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมปีนั้นเนี่ยพนักงานของเฉินจื้อไม่สามารถเข้าออฟฟิศที่ตึกที่ชื่อ Dual Tower ได้เพราะว่าบัตรผ่านประตูถูกระงับนะตรงนี้ข้อสงสัยละอยู่ดีๆพนักงานในบัตรพนักงานเนี่ยพอไปแปะเนี่ยเข้าไม่ได้ ฝ่ายบริหารอาคารยืนยันว่าบัตรถูกบล็อกแล้วก็มีแค่พนักงานบริษัท CMFO ของวองเท่านั้นแหละที่สามารถเปิดใช้งานได้เป็นการบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เดวิดวองคุมเองหมดแล้วนะใครที่ไม่ยอมให้เดวิดวองคุมนี่เข้าตึกไม่ได้ละ หลังจากนั้นก็มีการปลดแล้วก็มีการ ค้นเจออะไรหลายอย่าง ปรากฏว่าวองถูกปลดออกจากตำแหน่งกรรมการในวันถัดมาเลยครับ แสดงว่า auditor คาเรนี่แรงดุดันแล้วไปฟ้องเฉินจื้อ แต่ปรากฏว่าพนักงานก็ยังคงไม่สามารถเข้าออฟฟิศได้ ทีมตรวจสอบก็เลยไปที่ธนาคาร OCBC แต่ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเช็ครายละเอียดธุรกรรมของเดวิดวองของบริษัท แต่ว่าก็ดูได้จากใบแจ้งยอดบัญชีรายเดือน พอดูบัญชีรายเดือนก็เห็นเลยว่ามีการโอนเงินหลายล้านเหรียญที่ไม่ได้รับอนุญาตไปบริษัทต่างๆ ไปไปมาๆกลายเป็นว่าออฟฟิศว่าง ทีมตรวจสอบกลับเข้าไปในออฟฟิศอีกครั้งหนึ่งได้เมื่อ 12 กรกฎาคมพบว่าสำนักงานอยู่ในสภาพเกือบจะว่างเปล่าทิ้งร้างไว้เลยครับ เหลือตู้เย็นเปล่าๆ กระเป๋าแล็ปท็อปที่ถูกทิ้ง และเครื่องพิมพ์ที่ไม่ได้เชื่อมต่อเหล้าจีนทรัพย์สินอื่นๆก็หายไปหมดครับ สรุปว่าอย่างนี้ท้ายที่สุดคดีนี้จบลงด้วยที่เดวิดวองถูกศาลพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายต้องยื่นขอล้มละลาย และมีความย้อนแย้งเกิดขึ้นครับ เพราะว่าในขณะที่เดวิดวองเจอกับปัญหาการเงินเนี่ยคนที่ต้องเรียกว่าหัวเราะดังทีหลังหัวเราะดังกว่ากลับเป็นตัวของเดวิดวองเอง เพราะว่าเจ้านายเก่าเฉินจื้อและผู้ตรวจสอบคาเรนเฉินต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่รุนแรงกว่าอีก เพราะว่าถูกคว่ำบาตรโดยรัฐบาลสหรัฐ อาณาจักรของเฉินในสิงคโปร์รัฐบาลยกเลิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ให้กับ Family Office สองแห่งที่เชื่อมกับ Prince Group ประตูสู่สำนักงานที่เคยรุ่งเรืองของเฉินจื้อก็ถูกปิดตาย จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ว่าเฉินจื้ออยู่ที่ไหน นี่คือเรื่องในออฟฟิศที่ The Bloomberg ไปบอกว่าเป็นรายงานพิเศษที่เขาส่งทีมนักข่าวไปเจาะว่าเฮ้ยเฉินจื้อก็เคยอ้างว่าตัวเองเป็นเหยื่อนะ แล้วก็เจอกับการเผชิญหน้ากับคนที่ตัวเองตั้งขึ้นไปบริหารบริษัท Family Office แล้วก็ฟ้องลูกน้องคนนี้ ฟ้องเสร็จ นึกว่าลูกน้องคงเป็นเหยื่อ ผ่านไปไม่นานเจ้าตัวเองคือตัวเฉินจื้อและคาเรนเฉินซึ่งเป็น auditor ต้องเรียกว่าเป็นมือตรวจสอบ ก็ถูกอเมริกาและอังกฤษตั้งข้อหาอย่างดุเดือด และถูกยึดทรัพย์ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนครับ ตัวคาเรนเฉินและเฉินจื้อก็กลายเป็นชื่อดังไปทั่วโลกณขณะนี้ที่รัฐบาลไทยเองก็กำลังมงมงาราอยู่ว่าจะทำยังไงต่อไปกับเฉินจื้อทำไมประเทศต่างๆ แถวนี้เจอทรัพย์สินของเฉินจื้อและยึดอายัดกันต่างๆนานาแต่ไทยยังไม่ปรากฏว่าสามารถจะค้นพบความไม่ชอบมาพากลของกิจกรรมที่โยงกับนักสแกมเมอร์คนนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ